พา ท่านมังกรนะคะชมบ้าน
ชมบ้านนะครับ
ที่ย่านกปรับปรุงเอาไว้เผื่อจะได้มาที่นี่นะคะ อยากมาอยู่ที่นี่ไหมลูก
มาไหมมาไหม
<laughs> ย่าอุตส่าห์เตรียมที่ไว้ให้แล้วนะ
เอ้ยเย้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 ยิ้ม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 
<laughs> เก่งมากเลยลูก
เห็นมากเลยไม่ร้องเลย
อืมชอบคนนะเนี่ยหนูรู้สึกได้ว่ามังกร
ชอบคน
ชอบคนชอบให้คนคุยด้วยเยอะๆอ่ะลูกไป
อืมชอบเห็นคนอะไรอย่างเงี้ย
แม่พาชมบ้าน อะดึงดึงดึง
ตอนนี้เราก็จะชมบ้านเรือนรับรองมังกรมิเกลนะฮะ
ดึงดึง โตขึ้นมาไปล้างจานให้ย่านกหน่อยนะลูกนะ
<laughs> อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
ดึงเราไปดูห้องน้ำกันก่อน
อะดึงดึงดึง
เราไปดูที่อาบน้ำสิ
อะดึงดึงดึง
มังกรจะอาบน้ำตรงไหนลูก อาบน้ำตรงนี้คร่ับนี่นี่นี่
นี เรื่องอาบน้ำโอ้โห
ห้องน้ำลูกนี่ ห้องน้ำลูกอยู่นี่
นี่
นี่ก็จะวางอ่างน้ำนี่เราอาบน้ำ
โอ้กว้างเลย
เราจะอาบน้ำ
อาบน้ำได้สบายเลยวิ่งเล่นได้เลยนะเนี่ย
นี่เราจะอาบน้ำกันตรงนี้
อาบน้ำได้สบายเลย เดี๋ยวปล่อยให้เล่นน้ำเลยนะลูกนะ
อืม
ปล่อยเล่นน้ำเลย
ขอบคุณไฟแสงสีนะคะของ
ปล่อยให้เล่นน้ำเลย
เออแม่ให้เล่นน้ำกับมิเกลข้างในห้องน้ำเนี่ย
อืม
นี่ถ้าครัวลูกก็ไปทำครัวที่นู่น
ใครใครใครที่ยังอยู่นะคะมารับแจกนมนะคะแจกนมมาไปเอานมมา
ถ้าทำครัวก็ทำตรงนี
คนละสอง้ขวดสองขวดเอามาห้าแพ็คก่อนห้าแพ็คก่อน เอานมมาห้าแพ็ค
เสร็จละภารกิจวันนี้ กะว่าจะผูกแขนธรรมดานะเนี่ยกะว่าจะมาให้ย่าทิพย์ ย่านกผูกแขน สักแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้ว <laughs> นี่ ย่านกย่าทิพย์จัดเต็มเลยวันนี้ โอ้
ดูข้างบนฝ้าแม่ชอบมากสีชมพู
ฝ้าก็สวยสีชมพู
แม่ชอบฝ้าสีชมพูมากเลย
มีคนถามว่า เรารู้จักผู้ใหญ่นิ่มเมื่อไหร่ ผู้ใหญ่นิ่ม เป็น ผู้ที่เป็นเกษตรกรนะคะหมอดินอาสา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นรุ่นน้องของแม่น้องน้อยแม่น้อยเป็นหมอดินอาสาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราเป็นหมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดินด้วยกันค่ะโดยจังหวัดทุกจังหวัดนะคะก็ได้เชิญนะคะหมู่บ้านละหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนไปเป็นหมอดินอาสาผู้ใหญ่นิ่มก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของผู้ใหญ่บ้านหลายคนนะคะพ่อด เราบอกอ้าวไอ้นี่นี่หว่า เป็นหมอดินอาสาเพราะฉะนั้น แม่น้อยรู้จักผู้ใหญ่นิ่มเงินงามมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองในฐานะที่เป็นหมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะซึ่งตอนนั้นนะคะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสให้ปลูกหญ้าแฝกทั่วประเทศเพื่อรักษาหน้าดินนะคะทางกระทรวงเกษตรก็ได้แจ้งไปยังเกษตรจังหวัดเกษตรตำบลแล้วก็กรมกรมกองต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะก็ได้เกี่ยวเนื่องไปกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรไปรับหญ้าแฝกมาปลูกแล้วก็การจัดอบรมทำปุ๋ยนะคะทำปุ๋ยปุ๋ยพอดอนะคะปุ๋ยพืชสดแล้วก็ น้ำหมักปุ๋ยแล้วก็ผงของปุ๋ยพอดอเพื่อนำไปปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็ทำปุ๋ยเพราะฉะนั้น แม่น้อยรู้จักผู้ใหญ่นิ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพราะว่าเราเป็นหมอดินอาสาด้วยกันนะคะพอพอเราส่งสิ่งที่เป็นมงคลไปที่จังหวัดมุกดาหารนะคะเรารู้ว่าอ้าวผู้ใหญ่นิ่มเงินนานเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นแล้วใช่ไหมเพราะว่าเป็นผู้นำเขาส่งไปเราก็เลย โอ้โห เขาเกิดอะไรกันขึ้นเราก็เลยส่งความเป็นมงคลไปแล้วคนแรกที่เราโทรหาคือผู้ใหญ่นิ่มว่าเราจะนำผ้าป่าไป ตั้งกองผ้าป่าห้าหมื่นบาท ไปแล้วก็ผู้ใหญ่เรา เราจะนำอาหารอะไรไปบ้างนะคะผู้ใหญ่นี่บอกไม่ต้องไม่ต้องชาวบ้านแถวนี้เขาทำอาหารแล้วก็กับข้าวไว้นะคะนี่ก็คือเรารู้จักมาตั้งแต่ ผู้ใหญ่นิ่มมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเป็นรุ่นน้องหมอดินอาสาของเรานะคะเพราะว่าคุณพ่ออยู่กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็เลยเรารู้จักกันมานานแล้วนะคะที่มาที่ไปเราก็เลยมีความผูกพันแล้วก็แม่น้อยก็เลยนำต้นไม้เพราะว่า ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็การปลูกพืชนะคะเราก็เลย หาต้นไม้นะคะต้นไม้เพราะว่าเห็นเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เลยหาต้นไม้ไม้ดัดนะคะที่เป็นไม้ดัดที่เป็นชาฮกเกี้ยนนะคะเป็นไม้ดัดเป็นกวางเป็นช้างนะคะเป็นนกยูงนะคะส่งไปให้เพื่อจะให้ขยายต่อในการที่จะถักทอสานนะคะแล้วก็ปลูกชาฮกเกี้ยนเข้าไปในลวดดัดที่เป็นรูปสัตว์แล้วเราก็บอกว่าจะทำการซื้อมาจำหน่ายให้กับกลุ่มของเราที่สุพรรณบุรีแล้วก็นครสวรรค์นะคะก็เลยส่งนะคะรูปสัตว์ไปปลูกให้แล้วก็ตั้งชื่อตั้งชื่อว่าบ้านไร่ภูหลวงเพื่อสืบทอดกับบ้านไร่ภูหลวงนะคะของจังหวัดพิษณุโลกของแม่นกน้อยที่อยู่อำเภอวังทองอันนี้เป็นสาขาค่ะตอนนั้นแม่นกน้อยทำบ้านไร่ภูหลวงนะคะภูเขาหลวงที่อำเภอวังทองอยู่สี่สิบสี่ไร่ เราก็เลยเป็นโครงการบ้านไร่ภูหลวงเชื่อมต่อกันนะคะของเราก็โครงการบ้านไร่ภูหลวงที่อำเภอวังทองนะคะนะคะตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองหมู่ที่หนึ่งตอนนั้นเรามีที่ดินอยู่ สี่สิบสี่ ไร่โดยคุณพ่ออยู่กรมพัฒนาที่ดินก็ทำการขยายพืชพันธุ์ต่างๆเราก็เล็งเห็นว่าผู้ใหญ่นี่มีความรู้ความสามารถตรงนั้นก็เลยส่งต้นไม้ไปให้นะคะแล้วก็ส่งไผ่ไปให้หลายร้อยกอ นะคะส่งมะม่วงมะพร้าวขนุนต่างๆนะคะเพื่อให้ให้หมู่บ้านให้พี่น้องในหมู่บ้านได้มาเรียนรู้การปลูกพืชเศรษฐกิจผสมผสานอันนั้นคือหลักสำคัญนะคะนี่คือที่มาที่ไปว่าเราทำไมจึงตั้งชื่อว่าบ้านไร่ภูหลวงเพราะว่าบ้านไร่ภูหลวงของแม่น้องน้อยอยู่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกก็เลยเป็นสาขาของเรานะคะก็นับมานับกันตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองจนถึงปีนี้กี่ปีแล้วนะคะที่เราเป็นหมอดินอาสาเราเป็นรุ่นพี่ผู้ใหญ่นี้เป็นรุ่นน้องค่ะนะคะ ยินดี Happy Birthday น้องชาย ยินดีอ้าวผู้ใหญ่นี่ไปแจกข้าวสาร แจกข้าวสารผู้บ่าวสาวอยู่ไหนคะแจกข้าวสาร เจ้าบ่าวหลับแล้วค่ะเจ้าบ่าวเพลียเดินทางมาไกลท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยเรียกท่านดรค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านแจกข้าวสารให้กับลูกบ้านค่ะ
เลยครับต่อเลย อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้เปลี่ยนอีกแล้ว มันจะช้าก็ได้เออจะช้าสองแถวอ้าวเอาเป็นแถวสองแถวนะสองแถวนะ
อ่าเข้าแถวนะคะเราเราไม่โยนนะคะนี่เราไม่โยน
เออ ได้ได้แล้ว
เอากองยาวเข้าแถวรับข้าวสารค่ะกองยาว
อ่างาน งานนี้ไม่มีโยนนะข้าวสารไม่มีโยนนะครับคือ
กองยาวค่ะ
อ่ากองยาวมาทุกคนเลยนะครับมาทุกคนเลย แล้วก็
อันนี้
รับ
ท่านผู้ช่วยโย เราปรึกษาเราปรึกษากันแล้ว
รับผ้า ครับผม
สงกรานต์ปีนี้
ครับ
เราทำบุญกลางบ้านแล้วเราก็ต้องให้พี่น้องของหมู่แปดเราเนี่ยแต่งตัวแบบนี้มางาน
โอ้เป็นประเพณีไทยๆเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เรามีแมวมองว่าใครแต่งตัวสวยที่สุดได้รางวัล
ดีมาก นั่นนะสิ
ถูกใจกรรมการ
นั่นนะสิ
หญิงคนชายคนหนึ่งนะคะถูกใจเรา
เอามีมีมีส่งประกวดไหมมีส่งประกวดไหม
เราเห็นแล้วเราเล็งไว้แล้ว
อ๋ออ๋อมีแมวมองแล้วอ๋อมีมองมองแล้ว
เราเล็งไว้แล้ว เราเล็งไว้แล้ว
เออ อ่าค่อยๆมานะครับ
เราเล็งไว้แล้วนะใครอย่าเพิ่งกลับนะคะเราเล็งผู้ที่แต่งตัวเข้าตากรรมการ
เฮ้ย เดี๋ยวผม ไม่ใช่อะไรหรอกผมผมก็กินข้าวเหมือนกันผมต้องเอาข้าวสารไปกินด้วย เออผมเออขอบคุณมากครับเออผมก็ต้อง ผมก็กินข้าวเนาะ เออ โอเคนะครับเอาใครยังไม่ได้ข้าวครับผู้ใหญ่ได้ยัง ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่หน่อยเออผู้ใหญ่ก็กินข้าวผมเห็นวันนั้นผู้ใหญ่ก็กินข้าวอยู่ ไม่ใช่กินเหล้าอย่างเดียวนะผู้ใหญ่กินข้าวด้วย เอาใครยังไม่ได้ก็มาเลยครับ อ่า โอเคนะครับตอนนี้ก็น่าจะ เอาหมดแล้วอ่าก็อ่าสองทอเด็กๆอ่าที่อยู่นะได้นะ
เด็กๆมารับข้าวสารค่ะเด็กๆมารับข้าวสาร
เออ เด็กๆอ่าใครยังไม่ได้มาเลยนะมาเลยนะเที่ยวเดียวนะจ๊ะเที่ยวเดียวนะเราต้องซื่อสัตย์นะครับก็คือคนละถุงนะ
เราเรามีแมวมองนะคะใครกลับก่อนไม่ได้รับรางวัลนะคะเรามองไว้แล้ว
นอกจาก ไอ้แล้วมีหมดใช่ไหม
ใครใส่เสื้อสีขาว โจงกระเบนสีชมพูค่ะ
โอ้ คนนี้นี่เอง
เอ๊ เข้าตากรรมการ
เข้าตากับสีชมพูก็เมื่อวานเป็นเป็นวาเลนไทน์เนาะ
ท่านผู้ช่วย รางวัล
เมื่อวานนี้เป็นวาเลนไทน์
แต่งตัวเข้าตากรรมการเพราะว่า
แต่ นี่ไง
แต่งตัวสวยงามแล้วเป็นวันแห่งความรัก
เออ ใช่แล้วครับ
นะคะแล้วก็ท่านผู้ช่วยหน่อยเนี่ย
ใช่
เป็นผู้ที่น่ารัก
ใช่ครับ
ช่วยเหลือทุกงานนะคะในหมู่บ้าน
ครับผมเขาผู้ช่วยจริงครับก็ต้องช่วยนะครับ
ค่ะเขาเป็นผู้ช่วยใช่ไหมคะ ดีมากน่ารักมาก
ไม่งั้นก็ไม่ใช่เป็น
อ่ะมอบรางวัลเลยค่ะ
มอบรางวัลนะครับโอ้โห
ผู้นำดีเด่นผู้นำดีเด่น
โอ้โหเป็นเหรียญเป็นเป็นเป็น หายากนะครับเป็นผมเห็นแล้วว่ามี
อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง
เอ่ออ้าว
อีกท่านหนึ่งนะคะ
แมวมองเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
เขานำเขานำของมาตั้งแต่เมื่อกลางวันนุ่งกางเกงขาสั้นไปแข่งกีฬามา
เออ
ใส่เสื้อมาอย่างดีเลยแต่นุ่งกางเกงขาสั้น
เออ นั่นน่ะสิ
ไปแข่งขันกีฬาเอารถมาจอดเอาเครื่องมาตั้งไปแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปอยู่หกรอบ
เออ กลับมาเนี่ยครับ นั่นน่ะ
นะคะอยู่เข้าตากรรมการกว่าจะจบอะนะคะ
เออ
กว่าจะสวมจุกกระเบนได้แปดรอบ
เป็นใครไม่ได้คนนั้นคือ
ท่านผู้ใหญ่บ้านประสานเกียรติสุขค่ะ
ประสานเกียรติสุดเชิญครับอ่าเนี่ยผู้ใหญ่บ้านของเรานะครับหมู่แปดของเรานี่อ่า
รับรางวัล รางวัลสมน้ำหน้าคุณหนึ่งพันบาท
สองห้าคุณ
เราเริ่มมอบ
อะดาปเตอร์มอบไหมครับ
มอบรางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่นเป็นรางวัลสมน้ำหน้าคุณค่ะ
เออหมู่แปดของเรานะครับอ่า โอเคนะครับเอ่อเรียบร้อยแล้วสำหรับแต่ง
แล้ว
แมวมอง
รางวัลที่ถูกตากรรมการค่ะเป็นผู้นำดีเด่นช่วยเหลือทุกเรื่องค่ะผู้ช่วยโยค่ะ
ครับ อุ้ย
มันสีสวยก็ผู้ช่วยสี
เอาเอาเอาโอ้โห
สวยก็ทุกสีเลย
อินโอ้ยได้หลายใบด้วยดิโอ้โหผมได้หลายใบด้วยคนอื่นเขาได้ใบเดียวผมได้หลายใบโอ้โหขอบคุณมากครับ
ได้ใบใช่ไหมผู้ช่วยเก่งบอกให้หมดเลยเขาได้คนละใบผู้ช่วยได้สี่ใบ
เออผมได้หลายใบด้วย
เขาบอกว่าสี่ใบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
รวมกันเป็นแปดสิบแปดเป็นเลขมงคลเป็นเงินเป็นทองเห็นไหมคนเก่งได้เยอะกว่าเขาหลายใบ
ใช่แล้วอะ infinity ครับไม่มีสิ้นสุดครับก็ขอให้คุณเจนน้อยนะครับมีคนรักใคร่
สา
แล้วก็นับถือเป็นไปไหนมีคนรักอยู่แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับ คุณน้อยเป็นยังไง